เด้อครับมากินตำตีนไก่กับน้องจ๋าครับ โอ้ยเนี่ยมีแต่ตีนใหญ่ๆมาเนี่ยพุ่นน่ะอ้าวตัวเนี่ยพุ่นน่ะ
เอากินทำแม่พากันเต้นหยังล่ะบัดนี้
อ้าวบ่ <laughs> หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับ ผมกับหลานสาวพี่น้องครับมื้อนี้ได้ตำตีนไก่ตีนยักษ์ตีนใหญ่ๆมาฝากพี่ต่อน้องเนาะน้องจ๋าก็อยากกินเอ้าลุงก็อยากกินไปแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง นี่ของดี นี่ นี่
จ้วงเลยเดะลุง
ไปบ่ไปบ่มักเสียงเพลงก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็น บุญกฐินบ้านครับมื้อนี้
บุญกฐิน
ไปลูกไป
ว่าสิไปย่างนำเขาเจ้าอยู่ <laughs>
<laughs> อืมพี่น้องตีนใหญ่ๆเลยแม่ คุณเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ
อ่ะพี่น้อง
อุ๊ย หลุด
อืม
อืม
แซ่บสะใจคือเก่าครับ อืม
อันหนึ่งน่ะบ่ลุงกินเบิดเลย
อืม อืม
ป๊าด
อืม อืมอืม ยังว่าอยู่ อืม กินหน่อย
อืม
อืมครับ อืมอืม พี่น้องมึง เขาเธอเดียวอะไร คือเขาเธอเดียวอะไรหรอ
อื้อฮือ
อืม
อร่อย
ใช่ปะ
อร่อยจังฮื้อ <laughs>
อืม ขอเธอเดียวเลย
อืม
อืม ลมหนาวลมแห้งครับ แต่ละจังหวัดก็คือสิแบบว่า หนาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมอย่างเนาะ
ปากต่ำนั่นปากแตกบ่
อืมต้องว่าอยู่ครับ ดื้อหลาย
อืม ป๊าด
อืม เห็นตัวร่มหนาว มือเลยกับตัวร่มหนาว เสริมทางไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันบกขอบ อืม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อรุดมือป่ะ
อืม นั่นหลุดออกจากปาก
มาตายป่ะ กินได้แห้งลำเนี่ยน้องจ๋า
อืม
อืม ไปบริจาคอย่างมึงคนประกาศออกไม่นะพี่น้อง <laughs> จะไปสอนบ่
อืม
กินได้โดน ทับซ้อนสองขั้นพี่น้อง
ถึงโดนจิบบ่จั่งเอามาให้
อืม อืม อืมมันเข้ากรอบจ้ะ คุณ โอ้ มันของยังไง
อยากได้เป็นแบบอันใสๆอ่ะลุง อู
อืม้
เอาให้ลุงดีกว่า
อืม เปลี่ยน
ไก่ มันเป็นใสๆนุ่มๆแซ่บคอลลาเจน
โอ้ย รสจัดจัด ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้อง ทำสมาธิกินน้องยา
แล้วมันกระเด็น ป๊าดอาลุงมันคืออันนี้ดีดีเด้
อืมคุณน่ะ
อืมมันจะบ่ให้ลุงละ ตอนนี้บ่ให้ลุงแหละ
อืมเป็นยัง
มันมีอันใสๆ คอลลาเจนเยอะ
อืม
อืมอืม
ขาใหญ่ลายๆจนกระดูกแบบว่า อยู่กลางเนี่ย พาพี่น้องกินน้ำกันครับ อืม
แบบบ่
โอ้ยมันเป็นต้องแสบมาอ้วนมา อ้วนมาท่านอยู่หรอกเล็กน้อยครับ <laughs> มาอ้วนมา
อุ้ย
อืม
ป้าจะกินเบิดไปแท้
มันเป็นยังไง
อืมเป็นแต่แสบผักแสบบ่ลูก
ปากปาก อุ้ย
ป้าพริกแดงเดือด
ป้าอะ
ป๊าด
ลุง
ลุงเวอร์
แม่มันจะบอกพริกมันจะอันนี้ ขอบคุณค่ะ
หนัง
อันนี้
ฮะ
<laughs> มันหลุมปากหลาน
อันเมื่อกี้อ่ะอันใหญ่ๆนะปาก อืมกากินกับเบอร์เบิร์ดเออเบอร์เบิร์ด
บ่หลุมปาก
กิน แม่งกินบ่ล้มปากเพื่อสิเบิด
มันเป็นกระดูกนะ มันใหญ่หลายขา ขาหยักเนาะ คนน่ะ
หายาก
มันใหญ่หลาย
ไก่กับตัวน้อยๆนึงเนาะ
ไก่ไงมั้ง อืม ลุยเลย
อืม นี่ไง มี มีไผมากินกับน้องจ๋าแหน่จ้ะอันเป็นแบบใสๆจั่งซี้ แซ่บแซ่บลุงบอกว่าลุงกับป้าว่ามันเป็นคอลลาเจนแม่นบ่ลุง
อืม
ลุงตั๋วเดะนี่
ป่า ครับป่า
ป้าบ่ตั๋ว
อืม นกเลย
ลุงเลยมันอันใหญ่
อืม
คันแม่นแซลมอนน้องจ๋าบ่บ่เสียสละให้ลุงดอก
อืม
อื
โอ้แซ่บ น้องจาแคบหมูน่ะ อืม เสียงน้องว่าอยู่ครับ ดื้อนิดหน่อยเลย
อืม
อืม อืม ยังจำ
มันมีแหละ เล่น
<laughs> เอาพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาความแซ่บความ เมนูแบบบ้านๆเนาะพี่น้องละตำ ตีนไก่ มื้อนี้บ่มีซั่วข้าวปุ้นครับพี่น้อง เอาแบบตีนไก่ล้วนๆเพียวๆเลย มา
ตำแบบบ้านบ้าน
อืม
บ้านรวย <laughs> เป็นบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย ตีมันง่ายนึงพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับพี่น้องครับกราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือเว้าหรือกินหมูม่ำหรือว่าบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ